สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ เดี๋ยวแม่ดาจะไปเปลี่ยนน้ำก่อนนะคะ เปิดได้ทีละสองสายเนาะ ไอ้ทางนี้ก็ใบเหลืองแล้ว มาดูทางนี้ก่อน เสียงใครเนาะ อ้าว ใครมาแอบเข้าสวน
ไม่ มานะแอบนั่งกินกล้วย
มานั่งกินกล้วยทอด
แบบ
โอ
แบบไม่เหมือน้ใคร
ทำไมต้องมานั่งแอบกิน
คอนเทนต์คอนเทนต์
เสือ
มันไม่เหมือนใคร
คอนเทนต์
เสือ
นะ
เสือว่ามันโตขึ้นไหมเนี่ย
มันก็โตขึ้นหน่อยนึง
โตขึ้นหน่อยนึง อุ้ยแต่ว่าดูลำต้นของมันนะ ใหญ่ขึ้นนะเนี่ย ดูดู กินก็มาแอบ
อืม
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม
กินนะเอฟซี
อร่อย
นะครับสวัสดีครับ
กลัวเพื่อนๆจะกินด้วยบอกถึงมาแอบกินอยู่ตรงนี้นะฮะ ป๊าดเบิ่งเนี่ยพี่น้อง มาแอบกินอยู่ภูมิใหม่นี่ไหม
ไม่คือไม่เหมือนใคร
ฮะ
ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใคร
มาดาด้ากินสิ
ไม่มีใครเหมือน
มาแล้วแล้วมา
ดาด้าเขาขายด้วยนะสิบบาทเนี่ย
จ้า อ๋อสิบบาทเขาขายอยู่ แสดงว่าซื้อคนละสิบบาท
ของของของเขายี่สิบของเราสิบบาท
ไม่ เขาเราซื้อยี่สิบ
อ๋อ
เพราะเราซื้อตังไปยี่สิบบาท
โหวันนี้นะ เราไปอุดหนุนเขาทุกคนเลยนะ
เอาจริงป่ะ
แม่ดาก็ไปอุดหนุนย่าก็อุดหนุนป้าท้ายบ้านก็อุดหนุน
อืม
แล้วก็เสือแอนตามไปอีกเขาก็ ดีใจเนาะ มารดน้ำเท่านี้ก่อนนะคะ
เยอะไหม นี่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 ใช่ใช่ เอฟ ซี เปล่านี่ ว่าจะเป็นรถเบาลูกมันก็อีกคันหนึ่งเนี่ยมันเข้าไปแล้ว
ว่าทำไมน้ำค่อยไม่ไม่มา น้ำค่อยหลุดหรอกเอาน้ำค่อยหลุดแล้วเนาะ น้ำหลุด เปิดทางนี้ไว้นะคะปิดทาง ปิดทางโน้นก็เปิดทางนี้นะโอ้ เอฟ ซี มาถึงแล้วนะคะ เชิญนั่งทางนี้ค่ะ อ๋อเปิดน้ำปิดน้ำใส่ดอกไม้ค่ะ
อยู่ข้างหลังเนี่ยครับผม
ไม่ได้
ทูบ
มีทูบไหมคะ
มีค่ะมีมีมีเดี๋ยวไปหยิบมาให้ค่ะ
ลูกมาเอาไปไหว้กัน บูชาบูชา
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเอามาให้แป๊บนึง
ใบละหนึ่งร้อยบาท
ไฟฟ้าเข้าห้องน้ำ ดูทุกวัน
อืมขอบคุณครับ
เห็นหนังสือนี่แหละแต่เช้าเปิดแต่เช้า
ไม่รู้เป็นอะไรหลงเสน่ห์เสือคนเดียวเนี่ยขึ้นอะไรก็แต่
ก็ก็เห็นเห็นย่าอาทิตย์กับป้าป้าที่ด้วยดูทุกวัน
ดูเสือหมด ไม่ได้บ้าง
ตามลำดับนะแม่เนาะ
ค่ะ ไอตัวเล็กไปโรงเรียนเหรอคะ
ครับ
โรงเรียน
สูตรน่ารักดี เอาไปไหนกันแล้วอ่ะ
อยู่
มาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากโคราชค่ะ
ออกมาตั้งแต่ตอนไหน
ตีสาม
อืม
หลงไหมหลงไหมไม่หลงค่ะ
คนมานี่
หลานเขาตั้ง จี พี เอส มาเอาไปไหนกันน่ะ
มาจากโคราชนะคะ เป็น FC
ไปคะ
เก้าดอก
อยู่ตรงไหนเอ่ยบ้านอะไร
วันนี้ลมพัดนะคะ เย็นๆแม่ดาก็เปิดน้ำสปริงเกอร์
อำเภอปักธงชัยไม่ใช่ถึงเนินถึงเนิน
สี่เดินทาง
อ๋อไปเข้าเข้าไปทาง
ปู่นะคะ
เข้าไปทางนู้น
ผลไม้มาฝากด้วยนะคะน่ารักมากเลย
ค่ะเก้าดอกค่ะ
นี่ค่ะหยอดตู้เลยค่ะ
มาตามจับขโมยพี่น้อง
เฮ้ย
หลักฐานเพียบเลย
ป่าสาใส่หมวกสีส้ม
หมวกที่เจ้าใส่
นะหมวกคุณรักค่ะหมวกพี่รัก เออเออภาษาสวยเลยนะ
อากาศมาใส่มือนี่
แดดห่อนพอดีเนาะ
เขาไม่ให้จอดตรงนี้ใช่ไหม
จอดได้ค่ะ ไปเลยค่ะมีไม้ขีดไหมคะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวให้ดาด้าพาไป
อ๋อ ตามดาด้าไปเนาะ
ตามดาด้าค่ะคุณแม่ค่ะ
ตามดาด้าไป
FC มาจากโคราชมันมีผลไม้มาฝากด้วยนะ
เขามีอะไรมาฝาก
ผลไม้หนึ่งผลไม้
ไหนอะ
แกตะลุกไง
จริงเหรอ
ดูสิ
โอ้ ลูกไม่น่าจะจับติด
ไม่น่ามัวแต่เก่ง
ใช่ปะเราขี่แล้วพอใช้ป่ะ
ทอดใหม่ๆเลย
นี่นะคะ เมลอนนะคะ ลูกใหญ่อุ้ยน่าจะหวานฉ่ำนะเนี่ยน่าจะหวานฉ่ำลูกใหญ่มากเลย
เมื่อวานคอยโทรไปเจ้าไม่รับสายคอย
ไหว้ขอพรเสร็จนะคะ FC ก็จะถ่ายรูปนะคะ
แต่เอ๊ะคนแต่ออกมาอยู่ที่ไหนเสือ
น่าจะทำเอกสารอยู่ออฟฟิศครับ
นั่นเปล่าอยู่ในจัด การทำงานเพราะว่าจะเตรียมงาน วันบวงสรวงครับคืนหน้า
ตอนนั้นตอนนั้นทำพิธีได้ดู
ครับปีนี้ก็จะทำปั้นนะครับ ใบสีประจำ ครับผม ขอให้สมพรนะครับ
ลูกได้นั่นจะได้มานะคะ
ข้างบนเชิญได้นะครับครับ เราลงดูได้นะ
แล้วเด็กๆไปไหนกันหมดแล้วคะ
ไปโรงเรียนครับ พาผมพาไปเรียน เด็กเขาเรียนอยู่ ขึ้นได้ครับขึ้นได้ครับขึ้นได้เลยนะครับ ผม
ไปถ่ายทางด้านหน้าก็สวยค่ะ
พาเดินชมเลยป้าดา
ค่ะ ขึ้นไปขึ้นไปลอดองค์ปู่ไหมคะ
ไป
ค่ะ ต้องถอดรองเท้าด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ถอดได้ค่ะ ใส่ขึ้นไปเลยค่ะ
ได้เหรอ ทำสวยไหม
ได้
แก้มไปทางนู้นก็ได้ร่มๆไปยืนอยู่นู่นไป
อ๋อจะขึ้นไปถ่ายข้างบนเหรอคะ ค่ะ
มองไม่เห็นองค์ปู่
ค่ะ
ตรงนี้ก็สวยนะลูก
เออ ถ่ายมุมนี้ทางขึ้นนี้ก็สวย ถ่ายหลายๆมุมค่ะ ถ้าจะลอดต้องไปทางนู้นค่ะ อ้อมไปทางนู้น
มาทางหา
ไปทางหางก่อน
ตอนนั้นเห็นมืดเขาวิ่ง
ฮะ
ตอนนั้นเห็นมืดเขาวิ่งแก้บนอยู่
ค่ะ
ดูประจำเลย
วิ่งแก้บนร้อยรอบแต่ดีนะที่มีลูกก็วิ่งช่วย
จ้า โอ้โห ขอให้สำเร็จนะที่อธิษฐานเอาไว้
ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ เรารอดไปก็เราก็อธิษฐานจิตไป
รอดทางไหนคะ
ทางนี้ค่ะ ไปเดี๋ยว
โอ้รอดทางนี้
ค่ะ ไปเลยค่ะ มาวนส่วนหางก่อน เดี๋ยวให้คุณแม่วนมาทางนี้นะคะนี่
อ๋อตามแล้วก็ไปทางหน้าไหม
ค่ะ มาทางนี้วนไปเรื่อยๆค่ะ
วนไป
มาทางนี้ มาทางนี้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ อธิษฐานจิตเอานะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเอา แล้วก็วนลอดมาทางนี้นะ วนวนก้อนเมฆ ก้อนเมฆนั่นแหละค่ะ
แต่ไม่ต้องไปข้างหน้าใช่ไหมคะ
ยัง เดี๋ยวจะไป มันจะวนไปจะออกทางด้านหน้าพอดี
ไปตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
ค่ะ มาทางนี้ค่ะ
ใช่ ก็ตามตัว
ก็จะก็จะเป็นเลขแปดพอดีเลยค่ะ
โอ้สา
นั่นแหละค่ะ ก็เราก็อ้อมมานะคะ ก็จะออกส่วนด้านหน้าพอดี ก็ลงทางบันไดโน้นพอดีเลยนะคะ สาธุสาธุพรใดที่ขอก็ขอให้พรนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จ นะคะ ขอบารมีองค์ปู่นะคะ จงประทานพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่มากราบไหว้ขอพรนะคะ ค่ะ ถ่ายเลยถ่ายรูปเลย
ลุงพลหน้าแกขาวขาวเนาะ
ค่ะ
ว่าลุงพลหน้าแกขาวขาวดูใกล้ๆ
ค่ะ ตากแดดทั้งวันนะคะ ทำงานทั้งวัน
นั่นนะพี่
ดอกอันนี้สวยๆนะ เดี๋ยวไปเอาดินมาใส่ก่อนเนาะ ดินมันหมดนะคะ เนี่ย ดินมันเวลารดน้ำมันก็ไหลไปตามน้ำเนาะ มันหมดนะคะ ก็เลยไปเอาดินมาใส่ก่อนนะ